สวัสดีท่านผู้ชมเรามิตรรักแฟนเพลงโปเกมอนทั้งหลาย เราอยู่ด้วยกันกับเกม Pokemon Incoming ได้มีการปรับเปลี่ยนกิจกรรมหรือว่าการโปรไฟล์เข้ามาใหม่ นี่เป็นกิจกรรมของ Melodita Love Melody นะผม แล้วก็จะมี Time Limit ของ Pokemon แล้วก็เป็นตู้กาชาอย่าง r e c o s a Time นะผม แล้วก็เป็นรูเกียแห่งเทพเจ้าพายุ เทพเจ้าพายุ แล้วก็มี lucky ต่างๆ เป็นอีเวนต์1ปี all year นะครับผม แล้วก็จะมีเป็นร่างเมกาเรโคซ่า โอ้โห เป็นตัวที่ตั้งตารอมาเนิ่นนาน แต่ตัวละครก็ยังไม่มี เอาละตอนนี้ผมก็จะมาดูกิจกรรมต่างๆ ที่เข้ามาในไทยนะครับผม เข้ามาในไทย <laughs> แล้วก็ดูกล่องข้อความที่ได้เพชรมาเป็นเพชรต่างๆ ที่ได้สัก 20 เม็ดก็ยังดี โอ้โห แจกเยอะๆหน่อย CGM สายฟรีชอบ เอาละเรามาดูข้อมูลต่างๆกันก่อนนะผม นี่เป็นอีเวนต์ Anniversary ใหม่นะผมที่เข้ามาจะมีเป็นคูปอง shop นะผม เราเข้ามาดูในคูปอง shop กันก่อน ก็จะมีหลายๆอย่างนะผมให้เลือกสรรมากมายมีตัวละครแบบ Image นะครับผม แล้วก็เป็นตัวละครใช้เป็นตั๋วกาชาใบสีทองทองเลยนะครับผม ทั้ง 50 ใบถ้ามากสุดนะครับผม แล้วก็100ใบ Epic Hell Item Chat ได้เลย แล้วก็ 50 ใบมาแลกได้ที่ Thank you นะครับผม เป็นข้อความหรือว่าเป็น 1 ST Anniversary เป็นกรอบรูปก็ได้ เอาล่ะเราเข้ามาดูในส่วนตัวของ Pokemon Racing Season กันบ้างดีกว่า ในตอนนี้ได้จะมีเป็นตัวละครอย่างให้เราเลือกนะครับผมเป็น Pokemon ว่าเราจะเลือกใช้เป็นคอส 50 เพชรในการเลือกตัวละครอะไรที่จะมาพนันลงนะครับผม เป็นการแข่งขัน Racing หรือว่าการแข่งวิ่งนั่นเอง เรามาดูข้อมูลของ History เกมที่เกิดขึ้นกันไปแล้วนะผมเป็นการแข่งขันกีฬาสีการวิ่งนะผมใครเคยเล่นการกีฬาสีทางโรงเรียนมาก็จะรู้นะผมเอาเรามาดูข้อมูลของ Day 1 Slot 1 และ Day 1 Lot 2 Day 1 2 Lot 1 กันนะผม เรามาดูข้อมูลของ Match Ranking กันนะผม ตอนนี้ผมจะให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาร่วมดูข้อมูลตรงนี้มาทายกันนะผมว่าตัวละครตัวไหนจะตัวละครอะไรตัวโปเกมอนตัวไหนจะเข้าเป็นชัยชนะเป็นอันดับแรกนะผมมาดูข้อมูลของ Day 2 Lot 1 กันก่อนนะผม ก็มันจะมีเป็นตัวละครอย่างไฟเยอร์แล้วก็เป็นไคริวนะผม แล้วก็ฟิเซอร์ทันเดอร์นะผมหรือว่าแซปดอสนั่นเอง เรามาทายตัวละครกันดีกว่า ผมทายเป็นไคริวแล้วกัน เอาละไคริวเริ่มเกิดก่อนเป็นคนแรกนะผมไปที่ time ที่ 4 แล้ว โอ้โห ติดหนืดบียอนออกไปก่อนนะผมบียอนออกเป็นไฟเยอร์ไปแล้วออกมาเป็นนกน้ำแข็งนะผมเป็นฟิเซอร์โอ้ยไฟเยอร์บินออกไปแล้วผม ตอนนี้ไฟเยอร์น่าจะเข้าที่1ทันเดอร์ซับดอสมาที่2ครับผมออกมาตามด้วยไคริวคนที่3โอ้ยออกมาปั๊บโอ้โหไคริวที่2ครับผมเป็นฟิสเซอร์เข้าที่3ไฟเยอร์เข้าที่1แล้วก็เป็นแซปดอสเข้าที่4นะครับผมจบกับแมตช์รีซุปโปเกมอนแห่งท้องนภาที่เราจับทางได้ง่ายกว่าที่คิดไฟเยอร์มาแรงตอนต้นเกมเอาละเรามาโหมดแข่งกันถัดไปเลย Day One รถที่2เป็นโปเกมอนที่เข้าร่วมการแข่งขันอย่าง Racing Day One รถ2นี้ชื่อแรกก็เป็นโปเกมอนฝั่งแดงและน้ำเงิน2พี่น้องแห่งภาคเหนือลมหนาวราทิอัสและราทิโอสส่งเข้าแข่งขันฝั่งสีขาวแห่งเมืองกรุงเทพรถติดเขตอะไรสั่งมาส่งโปเกมอนอย่างโทเกคิสลงการแข่งขันฝั่งที่โปเกมอนที่ขึ้นชื่อเรื่องการฝึกฝีมืออย่างภาคใต้ส่งโบมันเดอร์ลงสนามเรามาร่วมลงการแข่งขันเชียร์ Racing ว่าใครจะได้รับอันดับ 1 2 และ 3 4 ไปครองกันนะผมเอาละท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่ผมจะให้ท่านผู้ชมมาทายผลว่าใครจะได้อันดับ 1 เรามาลองทายกันเลยเอาเราคิดดูกันก่อนนะผมว่าใครจะได้อันดับ 1 ติ๊กตอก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 หมดเวลาครับผมเอาเรามาเริ่มการแข่งขันกันเลยดีกว่าว่าใครจะได้อันดับ 1เอามาผมโบมันเดอร์ออกมาอันดับ 1 ก่อนนะผมทำวันที่ 4เอามาเป็นโทเกคิสนะผมก็คิดอันดับที่2มาเป็นอันดับ 1 แล้วตอนนี้โมเมนเดอร์เราร่วงจากอันดับ 1 ไปเป็นอันดับที่3แล้วเป็นราทิออสที่มานำสีฟ้าอันดับที่2นะผมก็เป็นโทเกคิสที่ยังอยู่อันดับ 1 อยู่นะผมตอนนี้ก็ slow down อยู่แล้วตอนนี้ราทิออสก็ขึ้นมาอันดับ2แล้วก็เป็นโมเมนเดอร์ขึ้นมาอันดับ1ก็พ้นขึ้น speed ไปแล้วผมโอ้โหโมเมนเดอร์ที่1ครับผมโอ้โหราทิออสก็เป็นที่3แล้วเป็นโทเกคิสเขาก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ผมอยู่ดีๆก็เกิดอาการปีกอ่อนขึ้นมาตอนแข่งอันดับ1อย่างโมเมนเดอร์ครับผมที่2ก็เป็นโทเกคิสที่3ราทิออสและที่4ราทิอัสครับผมเมลุสซิ่งตอนนี้ก็ช่างเดาจับทางได้ยากจริงๆนะครับผมเรามาดูข้อมูลถัดไปของ Grand Ever 2กันบ้างนะครับผมก็จะเป็นข้อมูลของการทอยลูกเต๋านะฮะ ก็เป็นการแข่งขันกิจกรรมทอยลูกเต๋าต่างๆตอนนี้ผมก็มีอยู่ประมาณ4ลูกเต๋าไปเลยเลข6 move ไป6ครั้งนะครับผมก็เดินตามทางไปแล้วมาเจอกับ Reward Spin นะผมได้เป็นคอนมา 20K เลย ก็อยากได้เพชรนะ diamond นะขอหน่อยเถอะก็จะเป็นได้มาบวก3นะจะเป็นตาดาวสีเขียวแล้วก็ไปแลกเป็นไอเทมต่างๆได้ Move Step ที่3นะผมทอยดาวไปแล้วก็เป็น Scratch to C เข้าไปนะผมก็จะขูดนะขูดเหรียญเอาเหรียญมาขูดนะผมได้-4เลยทีเดียวไม่รู้ว่าฝันร้ายหรือฝันดีกันในตอนนี้เป็น step ที่4นะผมก็บวก3นะผมได้ดาวสีเขียวมา จบกับเกมทอยลูกเต๋านะผมมาดูข้อมูลของ 7 Day Login นะตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 99.99 นะผม หรือว่าในการใช้เงินในการซื้อนะฮะมาดู challenge นะผมเป็น challenge ข้อมูลของ stage ตอนนี้ผมอยู่ที่ stage 6แล้ว แล้วก็เข้ามาเล่นในโหมด challenge ตรงนี้ได้นะผมก็จะเป็น line up ที่สามารถตั้งตัวละครที่เป็นตัวละครฟรีได้มา ก็จะมีตัวละครที่อย่างเมกานะฮะก็จะเป็นเมกาลิซาดอนที่ผมได้มาฟรีๆ ก็ไม่ต้องปั้นนะผมตอนนี้เราก็ได้มาจัดลงทีมกันได้เลยก็อยู่ในเป็นโหมดสีฟ้าแล้วก็โหมดสีแดงนะผม โหมดสีฟ้าก็คือฝั่งเรานั่นแหละ ก็เป็นตัวละครที่เอามาลงเป็นด่านเป็นชั้นถัดไปได้นะผมใน turn นี้นะผมมีทั้งหมด10 turn ก็ใช้ลงไปได้หมดเลยนะฮะ แล้วตอนนี้เขาก็จะผ่านไหมผ่านอยู่แล้วนะผม ก็ตัวละครเขาหมดแล้วฮะโปเกมอนที่เราได้มาฟรีก็จะเป็นโปเกมอนอย่างเมกาลิซาดอนแล้วก็เมกาคาเม็กนะผมโปเกมอนที่มาช่วยเสริมทัพก็อย่างเป็นเกโคกะอามาโจแล้วก็อุนกามอสแล้วก็อากาโยงนะครับผมในการช่วยต่อสู้ในทีมเวิร์สในตอนนี้ครับผมแล้วก็จากการปิกาจู หรือว่าเป็นปิกาจูหนูน้อยหมวกแดงไปเรียบร้อย ดูกับข้อมูลมีเดนส์นะครับผมก็สามารถเลือกได้อันนี้ผมเอา HP แล้วกันเอามาเพิ่มเลือดซะหน่อยจะได้พลังเยอะๆนะครับผมข้อมูลนี้เรามาเจอกับฝั่งสีแดง Enemy อย่าง Mewtwo นะครับผมก็มาเจอกับ Mewtwo กันแล้วนะโอ้โห Mewtwo แล้วก็โจมตีทีโอ้โหเลือดแทบลดเลยนะฮะเลจิร็อกเขาโจมตี2ครั้งเข้าไปด้วยธาตุดินนะผมแล้วก็เจอกับลิซาดอนในเมกา Y นะครับผมเอ้ยเมกา X <laughs> จำผิดภาคนะครับผมเอาละครับผมมิวทูเราเปิด ในตาดวงตาเนตรออกมาแล้วนะผมแล้วก็ปาลูกบอลอันทรงพลังเข้าไปปูมระเบิดโอ้โหแทบจะไม่เหลือทีมเลยนะตอนนี้เอาละลิซาดอนเราก็เป็นเมสกาพ่นไฟเข้าไปปูมบรรลัยขึ้นมานะครับผมเป็นพายุไฟ แล้วก็ให้เมกามอสจัดการไปโอ้โหโจมตีเขาแทบจะไม่เข้าเลยนะเนี่ยมิวทูเขามาโจมตีเก็บเราไปทีละตัวแล้วเลจิร็อกก็ผมโอ้โหเป็นท่าระเบิดพลัง ไลก้าหินมหึมาออกมาผมเป็นโอ้ตู้มตายเลยครับผม2ตัวแล้วก็ปิดท้ายด้วยลิซาดอนเมกา X นะผมพ่นไฟสีฟ้าออกไปโอ้โหไม่เหลือทีมเลยตอนนี้ โอ้โหโหดเกิน โหดไปไหนเนี่ยโอ้โหเอาด่านดีๆหน่อยได้ไหมแล้วก็จะเป็นอีเวนต์มาจะเป็นตั๋วกาชาสีทองทองนะเป็นตั๋วกาชาเป็นตั๋วสีทองนะผม ก็มาแลกรับของรางวัลได้ที่ คูปองช็อปนะครับผมเอาละเราไปดูกับข้อมูลตรงอื่นกันบ้างดีกว่า ตอนนี้ผมก็จะเลือกเป็นนะผม เลือกเป็นโน2อย่างสลามันเดอร์หรือว่าโมมันเดอร์นะผม เป็น 35% ในการ ข้อมูลว่านายจะต้องชนะแน่นอนในครั้งถัดไปนะอะไรประมาณนี้นะครับผมเอาละรอทรงสูงทุกท่านตอนนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูกับ guideline ข้อมูลเกี่ยวกับตู้กาชาที่เข้ามาใหม่อย่างเรโคซ่าแล้วก็เป็นรูเกียนะผมเป็นเทพแห่งการบิน <laughs> เขาก็บินอยู่แล้วนะอะไรประมาณนี้เป็นLegendary Summon นะผมก็จะเป็นเรโคซ่าแล้วก็รูเกียนะที่ท่านผู้ชมจะเลือกสรรกันได้ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ 20,000K นะน่าจะไม่พอนะตอนนี้เอาละขยับนิ้วกลางกดมาที่ Time Limited Legend Pokemon กันนะผมแล้วก็จะเป็นโปเกมอนตัวละครใหม่อย่างเมโรเอตตานะผมเมโรเอตตานี่ประวัตินะผมเป็นตัวละครที่มี2สถานะนะผมเป็นเมโรเอตตาระดับสายปิรูเอสฟอร์มสเต็ปนะผมฟอร์มสเต็ปจะเป็นหัวสีน้ำตาลนะผมที่เป็นทรงม้วนๆขึ้นไปเป็นโปเกมอนแห่งเสียงดนตรีท่วงทำนองที่เมโรเอตตาบรรเลงมีพลังทำให้โปเกมอนที่อยู่โดยรอบนะผมจะยินดีหรือว่าโศกเศร้ากับเขาได้นะผมเป็นตัวละครที่โปเกมอนที่สามารถเพิ่มความยินดีนั่นแหละอะไรประมาณนี้นะผมแล้วก็เป็นอาเรียเมโรเอตาที่เป็นฟอร์มวอยนะผมจะเป็นตัวผมสีเขียวๆนะผมลากผมลงมานะผมสรวยเลยอะไรประมาณนี้นะมาดูกับตู้เมกาอย่างปอโปเกเด็กครับผมเมกาเรโคซ่ากันนะผมตัวละครที่เข้ามาใหม่ก็จะมีเป็นธาตุมังกรสายปีกนะผมดูที่ข้อมูลด้านล่าง speed ของเรโคซ่าขยับขวาเขตาเข้ามาข้างล่างขวามือ speed จะอยู่ที่บวก 0.16% นะผม speed ของเรโคซ่าดั้งเดิมนะก็มาดูกับการเปลี่ยนร่างเมกา Evolution House กันนะผมก็จะมีที่เปลี่ยนนะผมเป็นนี่เลยนะผมเป็นStar Stone นะผมสีเขียวทั้งหมด50อันแล้วก็มีเป็นUniversal Charge นะผมทั้งหมด200อันแล้วก็เป็น Red Evolution Keystone นะผมทั้งหมด100อันในการหานะแล้วก็จะมีเป็น เรโคซ่าทั้งหมด80อันนะผมเป็นจิ๊กซอว์สี่เหลี่ยมแบบนี้80อันก็ใช้ชาร์จอย่างไรหรือก็มาดูที่ชาร์จนะผมกดไปที่รูปบวกดูนะฮะ ว่าเรามีโปเกมอนอยู่ไหม เป็นชาร์จเนี่ยผมเป็นจิ๊กซอว์แบบนี้ทั้งหมด8ชิ้นนะผมก็จะได้เป็นตอน1อันโอ้โห ทั้งหมด80อันจะบ้ากระมารังเนี่ยผมเป็นชาร์จนะผมก็8อันจะได้1ชิ้นส่วนเหมือนกันนะฮะก็สายฟรีอย่างเราก็ต้องทำใจเป็นปีเหมือนกันนะผมเราก็จะมาพบกันใหม่ในภายคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผม See you again goodbye อย่าลืมเป็นร้อนใน